เอาละครับผมแล้ววันนี้นะครับก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคย และวันนี้นะครับเราก็จะมา reaction กับ Skibidi Toilet EP ที่ 68 part 1นี่ครับผมตอนแรกผมก็นึกว่า EP ที่ 67 มันจะมี part 5 ใช่ไหมเพราะว่ามันมีถึง part 4นะครับนึกว่าจะมีถึง part 5 แต่ไม่ใช่นะครับมันมีถึง part 4อ่ะแล้วก็ขึ้นเป็นEP 68 part 1 เลย แสดงว่า EP 68 เนี่ยก็ต้องมีหลาย part อีกแน่โอ้โห ตามเก็บเลยเราบอกเลยตามเก็บอุ้ยคิดเมน โอ้เราก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมแล้วก็ กลับมาดูด้วยว่ามันมีอะไรบ้างในคลิปนะครับผมไป let's go man เสียงอะไร อุ้ยอ๋อนี่ไงข้างนอกของฐาน เสียงของอาจารย์แบบไอ้นี่หน่อยนะผมไม่ค่อยสบาย อุ้ย โอ้โห เรื่องเนี้ยแสงสีมันดีขึ้นอ่ะมันดีจริงนะครับ มันเปลี่ยนไปเยอะเลยเฮียอะไรตามกันเลยเหรอ โอ้ย มันได้กี่หัวเนี่ยกูถามจริง ไม่แปลกใจอะไรแล้วอ่ะเฮีย ผมดูผมไม่แปลกใจอะไรแล้วบอกเลย กูแปลกใจก็ได้ โอ้โหเดี๋ยวนะแสงสีทองแสงสีม่วงแสงสีแดงเหรอ เวอร์จังอ่ะ เฮ้ย เวอร์จังอ่ะทอสามหัวเลยเหรอ อ๋อเรียบร้อย เดี๋ยวนี้ปรสิตไม่มีบทแล้วนะครับปรสิตตกยุคไปแล้วนี่ครับ นี่อะไรเอ้า คืออะไร เฮ้ยเฮ้ย คืออะไร มีอีกตัวเหรอ อ๋อ ไอ้เดี๋ยว มี skill นี้ด้วยเหรอ เดี๋ยวเขาไปตามเก็บดูนะครับ เฮียสุดยอด เฮ้ยโหแล้ว พูดอะไรอ่ะ มันจะเข้าไปไม่ได้นะครับ อะไรอ่ะให้ดูจากจอเหรอ โอเค โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ เป็นการโชว์ skill ของ เท ไททัน Cinemaman นะครับผม นะก็พี่แกตึงสุดแล้วตอนนี้นะครับ คือพี่แกแบบหัวดึงจอไปได้3จอ นี่สุดจัดมาแล้วตามเก็บไปดูอีกทีนะครับผมเดี๋ยวตามโลกนึงนะ เปิดมามันก็จะเป็น เดี๋ยวนะ มันก็จะเป็นเมื่อ EP ที่แล้วนะครับผมที่กลุ่ม Alliance กลุ่มหนึ่งนะครับ เข้าไปในฐานได้ครับ ก็พวกคิริโตะนั่นแหละ นี่แล้วนี่ก็เป็นไอเนี่ย Last Speaker Man ที่ ยอมสละชีวิตตัวเองนี่ครับผมนั่นเดี๋ยวนะ ไอ้นี่เป็น ไอ้นี่แน่เลย POV Man เมื่อ ที่ผ่านมา 2-3 EP ที่ผ่านมาที่เราเป็นนะครับ เรียบร้อยหัวข้าง นี่ยิงยิงบุ้ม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 ไม่มีอะไร นี่ แล้วพี่ Cinema Man ก็ยิงเป็นลำแสงนี่ครับ คือยิงเป็นแบบลูกเป็นระเบิดก็ได้นะครับ ยิงเป็นระเบิดหรือว่าจะแบบเป็นเลเซอร์ออกไปก็ได้อะ ประมาณนี้เหรอผมไม่แน่ใจ โอ้แต่เนี่ย มันจะแสงอะไรขนาดนั้นน่ะ แสงสีเวอร์จัดอะทุกคนดู อะไรวะเนี่ย คุณดาฟ้าภูมิทำการบ้านมันดีจัดเลยเนี่ย นี่ จากตัวเลเซอร์เนี่ยเยอะๆเนี่ย นี่โอ้โหแล้วแสงมันแบบโคตรเท่ แล้วแบบ ถอดหัวเฉยเลย ถอดหัวเฉยเลยอันนี้เป็นอะไรยิงเลเซอร์น่าจะเลเซอร์ ถอดหัวนี่ครับมีไอพ่น <laughs> เฮ้ยจีแมนหนีเลยจีแมนหนึ่งหนีเลย นี่แล้วก็ตัวลูกกระจอก นี่แล้วมันจะถอดหัวได้อีก ถอดหัวได้อีกนะ วัดเต่าจะบอกนะว่าตรงนี้ก็ถอดได้ ตรงเนี้ย แบบนี้มา นี่พุ่งเข้าไปเลย โอ้โหแสงสีแดง แสงสีแดงครับผม แสงสีเหลือง แสงสีม่วง เวอร์จัดมีทุกแสงเลย สะกดจิตเอ่ยไฟเอ่ยแล้วก็ทำให้ตัวเองตายนะครับฆ่าตัวตาย แล้วนี่อะไรผมมองไม่ชัดเลย มันหัว น่าจะใช่ นี่แล้วเราไม่ได้เห็นนานแล้วนะครับสำหรับ เจ้าปรสิตสกิบิดี้นี่ครับหรืออะไรนะเขาเรียกนะ ก็ปรสิตแล้วนะ นี่ครับเราไม่ได้เห็นนานแล้วนี่ครับจนตอนนี้พี่แกก็ออกมาอีกทีแต่ก็ นี่ พี่ไททัน Cinema Man ของเราเหมือนจะมีระบบป้องกันพวกปรสิตเลยปรสิตอยู่นะครับผม คือเอาง่ายๆปรสิตตอนนี้ไม่มีแบบ ไม่มี skill ที่จะทำอะไรได้แล้วนี่ครับผมไม่รู้นะว่า อะไรนะ ไททัน พี่ใหญ่กับพี่รองของเราจะ มีระบบป้องกันเหมือนกันหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะครับผมแต่น่าจะไม่แต่น่าจะมีแล้วแหละนะครับ เอาง่ายคือปรสิตไม่มีบทแล้วนี่ครับตกยุคไปแล้ว นี่ และนี่คือ เดินลูกพี่สองคนนี้แบบ มึงทำอะไร ไอ้ไม่ต้องไปยุ่ง กูจะสู้กับลูกพี่ใหญ่มึง โอ้แล้วดูหน้าเองน่ากลัวจัดเลย นี่แล้วมันคืออะไร เป็นควันดำใช่ไหมหมอกดำแล้วก็ไม่เข้าไป แล้วก็ โอเคเข้าใจแล้ว เวอร์มันหรือว่ามันทำได้ตั้งนานแล้วว่าแต่มันไม่ทำ ไม่รู้นะ คือมันเป็นการแบบว่า ใช้ ดาบเนี่ย ทะลุหมอกนะครับผมแล้วก็ไปทะลุอีกที่หนึ่งอ่ะก็คือแทงแบบนี้เลย เฮ้ย มันโกงนะเนี่ยโกงมากเลย เรียบร้อย ตาย จีแมนก็เป็นหุ่นนะครับหุ่นเช่นเคยนะครับ ตัวจริงก็หายไปเลย หรืออาจจะไม่มีตัวจริงตั้งแต่แรกก็ไม่รู้ นะเมื่อกี้พี่ทำอะไร อ๋อตบมือ มันเป็นเสียงเหล็กไง น่าอุ้ยอู้ นี่นะผมไม่ได้เห็นนานแล้ว เป็น Skibidi Toilet ธรรมดาเลย เป็นแบบตัวธรรมดาธรรมดาแบบตัว ต้นตำรับเลยนะครับรส original เลยอร่อยเลยไม่ใช่แล้ว มันมาจากไหน อย่างนั้นมันก็ต้องเป็น Black Skibidi Toilet แล้วนะครับแต่นี่คือเป็น white อยู่ นะเป็น white คือเราไม่ได้เห็นนานมาก ไม่ได้เห็นนานมากเลยนะครับเจ้าตัวนี้นะครับ แล้วพี่เกมมาจากไหนก็ไม่รู้ นี่แล้วอันนี้อะไรนะ Last TV Man ใช่ไหมโอ้ยมี อะไรนะ Helicopter Camera เหรอ Camera Helicopter นี่ครับ3ลำ ก็เป็น กองหนุนแหละน่าจะใช่ แล้วเหมือน POV เดี๋ยวอะไร POV Man ของเรานะครับต้องการให้Last TV เนี่ย เดี๋ยวนะ POV Man อ๋อ POV Man เนี่ยต้องเหมือนต้องการแบบว่า Last TV Man ให้พาแบบว่า เข้าไปในฐานนะครับแต่เหมือนว่าLast TV Man จะทำไม่ได้นะด้วยเหตุผลอะไรผมก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมกลับไปย้อนดูทีหลังนะครับก็กลับไป reverse นะครับผมว่ามันพูดอะไรนะครับผม แล้วก็พี่แกให้ดูทางหน้าจอของพี่แกแทนนะครับ คือบิ๊ก ลาสทีวีแมนน่าจะเป็นแบบว่า สนับสนุนนะครับผมน่าจะไม่ใช่แนวต่อสู้ขนาดนั้นน่าจะเป็นแบบว่า คอยช่วยนะครับก็แบบคือเราจะเห็นว่าพี่แกเนี่ย เป็นตัวแบบว่า ฉายหน้าจอตลอดนะ ฉายหน้าจอตลอดเลยนะครับ จบไปแล้วนี่ครับผม โอ้โห ผมไม่รู้ผมจะพูดอะไรเลยอ่ะผม แต่ที่ผมคาดเดา EP ถัดไปนะครับหรือ part ถัดไปน่าจะเป็นแบบว่า มุมมอง จากไอ้ ลาสทีวีแมนแล้วนี่ครับผมเพราะว่าพี่แกแบบว่าให้ดูทางหน้าจอของพี่แกแล้วนะครับ คือตอนนี้ก็แค่เป็นโชว์ skill ของแบบว่าพี่ ไททันทีวีแมนนะครับผม ก็ไม่มีอะไรนะครับแต่ก็โหดนะ เนี่ย มี3หัว1 2 3นะครับยังไงได้เลยเวน โอ้ยผมสุดจัดจริงๆเนี่ย โอ้โห ก็จบไปแล้วนี่ครับสำหรับ Reaction Skibidi Toilet EP ที่68 Part 1ครับผมอ่ะ จบไปแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมไปเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวบ๊ายบายครับผม